สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้เราจะมาพูดคุยกันในหัวข้อ ปฏิบัติด้วยตัวตนไม่มีวันพ้นทุกข์ ฟังดูเหมือนย้อนแย้งนะคะ เพราะเรามักจะเริ่มต้นปฏิบัติธรรม ก็เพราะตัวฉันอยากหลุดพ้น ตัวฉันอยากพ้นทุกข์ ตัวฉันอยากบรรลุธรรม แต่นั่นเองคือกับดักด่านแรกของผู้เริ่มต้น ผู้ใดปฏิบัติเพื่อให้ตัวตนบรรลุธรรม ผู้นั้นกำลังเดินออกห่างจากธรรม หลักธรรมที่ควรรู้ก่อนเริ่มต้นนะคะ พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่า อัตตานัตถิ ตัวตนไม่มี และทรงชี้ว่า ยึดมั่นถือมั่นในขันธ์ห้าว่าเป็นตัวตน คืออวิชชา คือรากของความทุกข์ทั้งปวง ฉะนั้น ก่อนจะเริ่มปฏิบัติธรรม เราต้องรู้ว่า ไม่ใช่เราปฏิบัติ แต่คือธรรมชาติกำลังเรียนรู้ธรรมชาติ คือการมองเห็นกาย เวทนา จิต และธรรมอย่างเป็นกลาง สติปัฏฐานสี่คือแนวทางสลายตัวตน หนึ่ง กายานุปัสสนา คือการพิจารณาร่างกายตามความเป็นจริง หายใจเข้า รู้ หายใจออก รู้ เห็นความไม่เที่ยงของกาย เห็นความเสื่อมของรูป เมื่อเห็นกายไม่ใช่กายของเรา ความยึดถือในกายก็ค่อยๆคคลายไป สอง เวทนานุปัสสนา รู้ทันความสุขความทุกข์ ความเฉยเฉย ไม่เข้าไปยึดว่า ฉันทุกข์ หรือฉันสุข เพียงแต่รู้ตามที่มันเกิดขึ้น นี่คือการคลายตัวเราออกจากความรู้สึก สาม จิตตานุปัสสนา รู้จิตขณะจิต เช่น ฟุ้งซ่าน โกรธ โลภ แค่รู้โดยไม่เอาตัวตนไปผูกกับอารมณ์นั้น จิตโกรธไม่ใช่ฉันโกรธ แต่คือจิตที่มีความโกรธเกิดขึ้นแล้วดับไป สี่ ธรรมานุปัสสนา พิจารณาธรรมะ เช่น นิวรณ์ ขันธ์ สังขาร อุปทาน โดยมองอย่างเป็นธรรมล้วนๆ ไม่ใช่มองว่า ฉันเป็นคนมีกิเลส แต่เห็นว่ากิเลสเกิดแล้ว กิเลสดับ ธรรมะก็เป็นธรรมชาติที่เกิดแล้วดับ ตัวเราไม่มีอยู่ในธรรมะเลย กับดักของผู้ปฏิบัติ หลายคนติดอยู่ในความคิดว่า ฉันต้องพยายามให้มากขึ้น ฉันยังไม่ดีพอ ฉันต้องบรรลุให้ได้ ทั้งหมดนี้คือตัวตนกำลังแสดงตัว ยิ่งดิ้น ยิ่งทุกข์ ยิ่งดิ้นเพื่อพ้นทุกข์ กลับยิ่งติดทุกข์ วิธีเริ่มต้นปฏิบัติอย่างถูกต้อง มีสติรู้กายรู้ใจอย่างเป็นกลาง ไม่บังคับ ไม่ผลักไส ไม่ปรุงแต่ง ระวังอัตตาแฝงตัวในความเพียร ความพยายามแบบ ฉันต้องทำให้ได้ เป็นความเพียรที่สร้างภพ สังเกตทุกปรากฏการณ์ว่าเกิดดับ ไม่ใช่ของเรา ไม่ใช่ตัวเรา เรียนรู้เพื่อเข้าใจ ไม่ใช่เพื่อยึดธรรมเป็นอัตตาใหม่ อย่ายึดว่า เรารู้ธรรม เราตื่นแล้ว เพราะนั้นก็ยังเป็นเรา ที่หลงยึดรูปแบบ บทสรุปนะคะ การปฏิบัติธรรมไม่ใช่การเสริมสร้างตัวตนทางธรรม แต่คือการคลาย ยุบ ละ ละลายตัวตนทั้งหมดออกไป ผู้ใดเห็นธรรม ย่อมเห็นอนัตตา ผู้ใดเห็นอนัตตา ย่อมไม่เอาอะไรมาเป็นตนอีก และผู้ไม่มีตน ผู้นั้นย่อมไม่ทุกข์ ขอฝากไว้ว่า ปฏิบัติอย่างไม่มีตัวตน คือหนทางเดียวที่พ้นทุกข์ เมื่อใดที่ตัวตนหายไป เมื่อนั้นธรรมะจะปรากฏ พบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีค่ะ